สหเรืองจ่ายเงินอ้อยสด ชาวไร่ทำดีมีรางวัล จ่ายวันไหนจ่ายเท่าไหร่ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรกันอยู่นะครับ คลิปนี้ bao chon ก็มีเนื้อหาสาระข่าวดีมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ก็เป็นข่าวดีที่จะแจ้งให้ทราบนะครับ แม้ว่าโรงงานอื่นจะไม่ได้รับนะครับ ก็เพื่อเป็นตัวอย่าง ในการที่โรงงานมีน้ำใจชาวไร่ก็ทำดีให้นะครับ สำหรับ ในคลิปนี้ก่อนจะรับชมเนื้อหาสาระต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับ bao chon กันด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็เป็นข่าวดีของพี่น้องสหเรืองทุกท่านนะครับ ก็คือโรงงานน้ำตาลสหเรืองมุกดาหารมีการประกาศ เรื่องการจ่ายเงินค่าอ้อยสดคุณภาพดี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกเจ็ด นะครับ ซึ่งเงินในส่วนนี้ไม่เกี่ยวกับเงินอุดหนุนจากทางรัฐบาลที่จะให้มานะครับ เงินส่วนนี้เป็นเงินของโรงงานน้ำตาลที่มอบให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ทำดีนะครับ เนื่องจาก ทางบริษัทสหเรือง นะครับ จะทำการจ่ายเงินค่าอ้อยสดคุณภาพดี ประจำปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกเจ็ด นะครับ ให้กับชาวไร่ที่ส่งอ้อยสดสะอาดให้กับทางโรงงานน้ำตาลสหเรืองนะครับ เป็นเงินจำนวนสองส่วน ดังนี้นะครับ เงินค่าอ้อยสดคุณภาพดีส่วนของคณะทำงานควบคุมการผลิตประจำโรงงานนะครับ ก็จะได้อัตราตันละ ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบหก สตางค์นะครับ และ เงินในโครงการช่วยเหลือค่าตัดอ้อยสดคุณภาพดี ส่วนของโรงงานน้ำตาล นะครับ ที่จะจ่ายให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ในอัตราตันละ ยี่สิบ บาทนะครับ ก็คือมีเงินสองส่วนนะครับ คือส่วนของคณะทำงานควบคุม การผลิตประจำโรงงานที่จ่ายให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อย คือ ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบหก สตางค์นะครับ และในส่วนของโรงงานน้ำตาลที่จ่ายให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อย ที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีนะครับ ในอัตราตันละ ยี่สิบ บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ ต่อตันอ้อยนะครับ ซึ่งทางโรงงานจะจ่ายในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โดยจะโอนเงินเข้าบัญชี ธนาคารกรุงเทพของพี่น้องชาวไร่อ้อย หากพี่น้องชาวไร่อ้อยไม่มีบัญชีธนาคารกรุงเทพนะครับ ทางโรงงานก็จะโอนเข้าบัญชีธกส ของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ซึ่งเงินที่โอนนั้นนะครับ โอนเข้าบัญชีของพี่น้องนะครับ เป็นเงินที่หักภาษีแล้วเรียบร้อยนะครับ หากพี่น้อง ข้องใจนะครับก็สอบถามทาง โรงงานน้ำตาลได้เลยนะครับทางฝ่ายไร่นะครับ ก็เป็นข่าวดีของพี่น้องสหเรืองนะครับ ก็ยังไม่หมดนะครับ ยังมีเงินรางวัลนะครับให้กับ รถคีบนะครับซึ่งทางโรงงานน้ำตาลสหเรืองนะครับ ก็มีโครงการทำดีมีรางวัลนะครับโดยการจะจ่ายเงินรางวัลโครงการ ลดดินทรายนะครับ ขายอ้อยคุณภาพดีนั่นคือรถคีบนะครับ ประจำปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด อีกเช่นเดียวกันนะครับโดยทาง สหเรืองนะครับจะจ่ายเงินเป็นรางวัลให้กับรถคีบ ที่คีบอ้อยแล้วมีสิ่งปนเปื้อนไม่เกิน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักสุทธินะครับซึ่งในแต่ละเที่ยวนะครับที่ รถคีบ คีบไปนะครับ รถหินดินทรายหรือว่าเศษปนเปื้อนต่างๆนะครับซึ่งจะโอนในวันที่ สิบสาม มีนาคมในอัตราตันละ ห้า บาทให้กับรถคีบนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีที่แจ้งให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวไร่อ้อยและ ที่ ตัดอ้อยสดคุณภาพดีส่งโรงงานก็จะได้รับเงินนะครับเป็นเงิน อุดหนุนการตัดอ้อยสดจากทางโรงงานนะครับและรถคีบที่คีบแล้วมีสิ่งปนเปื้อนไม่เกิน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะได้รับรางวัลตามโครงการนี้นะครับและที่สหเรืองจ่ายไปก่อนหน้านั้นนะครับก็คือเงินโครงการ ที่จ่ายให้กับหัวหน้าโควต้านะครับที่ให้สำหรับที่ ตัดอ้อยเต็มโควต้ามาส่งโรงงานน้ำตาลก็จ่ายไปให้เรียบร้อยนะครับตรงนั้นส่วนนี้ก็จะจ่ายอีกครั้งนะครับสำหรับโรงงานนี้